สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นัทครับ
หนูดีค่ะ
พบกับเราสองคนในรายการกระบดฮวงจุ้ย ย่อยฮวงจุ้ย
ให้เป็นเรื่องง่าย
ด้วยปลายนิ้ว
ค่ะ
ครับ วันนี้ก็มาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราไป จัดฮวงจุ้ยเนาะ
ใช่ จัดฮวงจุ้ยให้กับลูกค้านะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจ
ครับ
ธุรกิจนี้เขาทำเกี่ยวกับ เขาเรียกว่า ให้เช่าพวกตู้คอนเทนเนอร์นะคะ
ครับ เป็นโกดังใหญ่เลย
ใช่ค่ะ แต่เพียงแค่ว่าเขาอะทำมาแล้วล่ะ แล้วสักประมาณช่วงหลังๆเนี่ยประมาณ 7-8 เดือนเนาะ
ครับ
ธุรกิจมันเริ่มซบเซาลงเขาก็เลยมาเจอเรา
ครับ
แล้วก็ เชื้อเชิญเราเข้าไปดูตรงนี้นะคะว่าฮวงจุ้ยเขาเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ
ครับ
วันนี้เราก็คือเก็บเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆ
เป็น ครับ
เสนอกัน
เป็น office
ใช่
ครับ
เริ่มจากข้างหน้าก่อนเลยไหมคะพี่
ครับ
ก็คือว่าจากข้างหน้านะคะ ที่เราเข้าไปปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่าอันดับแรกเลยคือ office เนี่ยเขาหันหลังให้กับถนน
ครับ
นะคะ อันนี้ก็คือเป็นจุดที่เสียจุดหนึ่งแต่ว่า
จริงๆแล้วเนี่ย office เนี่ยมันควรจะหันหน้าถนนถูกไหม่คือ
ใช ใช่
พลังชี่อ่ะมันวิ่งมานะแล้วเนี่ยแล้วบังเอิญ ไปหันหลังให้ถนน มันก็เป็นจุดที่เสียละ
ค่ะ เสียนะคะ
อ่า
แต่เพียงแค่ว่าคือปัญหาคือว่า office เนี่ยคือสร้างแล้ว
ครับ
นะคะ ก็คือว่าเราก็จะต้องมามีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างภายในนะคะ
ครับ
แล้วก็ คือจากทางเข้าเลยเนี่ย เราก็มีการแจ้งให้เขาเปลี่ยนป้าย ทำป้ายใหม่เนาะ เพราะว่าเนื่องจากว่าการเป็น
ครับ
office เนี่ยที่สำคัญเลยคือเป็นป้าย
ครับ
ป้ายชื่อเนี่ยจะต้องเด่นชัดนะคะ แล้วก็มองเป็นจุด เขาเรียกว่า 1 เป็นจุดสังเกตที่มองเห็นชัด
ครับ
2 เป็นจุดที่เรียกว่าเป็นจุดหักของกระแสที่ให้กระแสเนี่ยวิ่งเข้าไปที่ office ได้นะคะ
ครับ
จากตรงนั้นปุ๊บเราก็จะมาเจอศาลพระภูมิใช่ไหมคะ
ครับ
ศาลพระภูมิก็คือแบบ ค่อนข้างเรียกว่าระเกะระกะพอสมควร
ศาล ใช่คือทุกๆที่เนี่ยก็มักจะมีศาลพระภูมิเนี่ยคือ ด้วย เราเป็นคนไทยเนาะ เราก็จะมีความเชื่อในเรื่องของศาลเจ้าที่ศาลพระภูมิศาลตายายต่างๆเนี่ยทีเนี้ยเขาก็ตั้งไว้แล้ว
ใช่ ค่ะแต่เพียงแค่ว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า
มีฉัตรเนาะ มีฉัตรที่แบบเป็นซากอะค่ะ
ใช่
ก็คือยังมีวางระเกะระกะ อันนี้เราก็แจ้งให้เขาเก็บนะคะ แล้วก็
ใช่แล้วน้ำ
ที่สำคัญน้ำ
คือน้ำตรงด้านหน้าเนี่ยเขาก็เอาพระแม่ธรณีบีบมวยผม
จะมี มาตั้งไว้แต่ไม่ได้เปิดน้ำ
มาวางใช่ ใช่ครับ
แล้วก็จะมีอ่างน้ำหลายๆอัน มีถังน้ำ มีอะไรเงี้ยซึ่งตรงนั้นมันเป็นเขาเรียกว่าน้ำอะไรคะพี่
ครับ อันนั้นเป็นน้ำที่เขาไม่ได้ดูแลมันก็เกิดการเน่าเกิดการเสียหรือเกิดความสกปรกขึ้นมานะครับ
มันก็เลย ใช่ค่ะ ตรงนี้เราก็คือต้องให้เขาเคลียร์ให้หมดเลยนะคะ
ซึ่งเราก็แก้ ใช่
ก็คือเคลียร์
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเอาน้ำตั้งก็แปลว่าน้ำนั้นจะต้องสะอาดนะครับ
ใช่
น้ำนั้นจะต้องใส นะครับคือห้ามปล่อยให้น้ำอะมันเน่าหรือสกปรก
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ข้างๆก็ ของที่เขาไม่ได้ใช้อะ มันก็ไปวางระเกะระกะตรงนั้นน่ะมองแล้วก็ไม่งามเราก็เลยแนะนำให้
ไม่งามเนาะ ก็คือในคือเรียกว่าอยู่ในโซนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็ต้องจัดให้เรียบร้อยนะคะ
ครับ
ส่วนน้ำเนี่ยตรงนั้นน่ะคือว่าจะตั้งน้ำพระแม่ธรณีบีบมวยผมหรือว่าน้ำพุอะไรตรงนั้นได้หรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องดูดาวอีกทีหนึ่งซึ่งจริงๆเราดูดาวปุ๊บตรงนั้นน่ะมันไม่สมควรที่จะตั้งเราก็ต้องให้เขาย้าย
ใช่ครับ ครับผม
นะคะ คราวนี้เราเดินมาเรื่อยๆจนถึงหน้า office
อืม
ตรงหน้า office เราเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่ารองเท้า ระเกะระกะเต็มไปหมดเลย
ครับ
จริงๆอะคือถ้าโดยทั่วๆไปเวลาเราเข้าไปปุ๊บเราไปที่ไหนก็แล้วแต่เห็นรองเท้าระเกะระกะ มันก็คือเรียกว่าไม่สะดวกเนาะ
ใช่เอาง่ายๆนึกบ้านตัวเองอะหรือนึกออฟถึง office ตัวเองถ้าเกิดพนักงานน่ะถอดรองเท้าหน้า office เราอะแล้วเกะกะหมดเลยแล้วคนที่จะมาติดต่อ มันไม่ใช่เข้าไปได้เลยไงมันต้องมา
เหมือนมีสิ่งกีดขวางหรือไม่อาจจะสะดุดก็ได้แต่ซึ่งจริงๆเทคนิคเลยนะคะอันนี้เฉพาะแฟนรายการของเราที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังคือการที่มี
อาประมาณนั้น ใช่
office นะคะแล้วรองเท้าวางระเกะระกะเก็บไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยมันจะบ่งบอกว่า ความลับในบริษัทหรือว่าความลับในบ้านเนี่ยก็คือจะรั่วไหลออกไป
ครับ ครับ
กับคนภายนอกนั่นเองนะคะ
ครับ
จริงๆแล้วเวลาเก็บรองเท้าปุ๊บเนี่ยเราต้องเก็บแล้วก็แบบมองไม่ให้เห็นรองเท้าด้วยนะคะที่เก็บรองเท้าที่ถูกต้องต้องเป็นแบบนั้นเลยอันนี้ก็คือเราแนะนำเขาเบื้องต้นเนาะ
ครับ ใช่ ใช่ แล้วก็ส่วนทางซ้าย
แล้ว
ของ office
จะเห็นกอต้นไม้แหลมๆ
ก็ แหลมๆนี่เราก็ไม่แนะนำครับเพราะฉะนั้นน่ะคือ
เป็นพุ่มเลยนะพี่เนาะ
ที่ผ่านมาเราก็เคยเสนอไปแล้วว่าอะไรที่คุณจะปลูกในบ้านหรือจะหน้า office อะไรก็แล้วแต่หรือโต๊ะทำงานก็แล้วแต่ดอกไม้ที่เป็นปลายแหลมไม่ว่าจะเป็น อะไรนะ
กระบองเพชร
กระบองเพชรใช่ครับ
หรือว่าใบที่แหลมๆคมนะคะพวกนี้
ใช่เราก็ไม่แนะนำเพราะฉะนั้นแนะนำให้เอาออกนะครับ
ค่ะ ก็คือสาเหตุที่เอาออกพวกนี้ก็คือสิ่งแหลมคมเนี่ยมันจะทำให้เรามีปากมีเสียงมีการทะเลาะเบาะแว้งมีการแบบ
อา
เรื่องสิ่งที่ไม่ดีนะคะเข้ามาเพราะฉะนั้นก็ต้องย้ายออกไปเหมือนกัน
ครับ ครับ
เสร็จแล้วคราวนี้เราไปเจอเขาเรียกว่าซากนะพี่เนาะ
ใช่
ซากบ่อน้ำพุเก่า
ใช่ครับ
อันนี้เราก็มีการสอบถามเกิดขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเขามีการ
ใช่ คือ คือถ้าเกิดคุณจะรื้อเนี่ยควรที่จะรื้อเคลียร์แล้วทำความสะอาดพื้นที่ใช่แต่เนี่ยคือทุบแต่ก็ยังทิ้งซากไว้อย่างเงี้ย
เคลียร์แบบให้ เรียบร้อยแต่ ใช่ก็คือยังมองเห็นนะคะว่าเป็นซาก
ครับ เราก็เลยแนะนำว่าโอเคคุณต้องเคลียร์ให้หมดนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ใช่ค่ะแต่คราวนี้เรามาดูดาวใช่ไหมคะพี่มาดูดาวบังเอิญนะคะก็คือตรงบ่อน้ำพุตรงนั้นน่ะเป็นสิ่งที่เขาจะต้องกระตุ้นค่ะ
ครับ ใช่ตำแหน่งดี
ตอนกำลังก็เลยสอบถามว่าหลังจากที่เขาทุบมาประมาณ 6-7 เดือนเนาะการเงินเขาก็เริ่มมีปัญหาติดขัดมากขึ้นตรงนั้นก็เลยต้องแจ้งเขาว่าให้ทำใหม่แล้วเราก็มีการวัดตามมาตราส่วนของรูปาเชีย
ครับ ใช่ อา
ในส่วนของเรานะคะแนะนำเพิ่มเติมว่าจะต้องสูงขนาดไหนอะไรยังไงเป็นแบบทุกอย่างเป็นมงคลหมดเลยนะคะอันนี้ก็คือเราก็แจ้งแล้วก็ให้เขาทำใหม่แล้วก็เข้ามาถึงใน
ครับ
office ใช่ไหมคะพี่
อา
อือฮึ
office
เอ๊ะข้างนอกหมดยังนะข้างนอก
ข้างนอกจริงๆแล้วก็โซนด้านหลังเนี่ยเราก็บอกว่าถ้าเกิดหลังจากที่
อา
ธุรกิจเริ่มเดินแล้วแล้วก็มีเงินเข้าแล้วเราก็แนะนำให้เคลียร์ส่วนรอบๆข้างๆเนี่ยให้มัน
ค่ะ อาข้างหลังเราจะเป็นเหมือนแบบเป็น
สะอาดแล้วก็โล่งเพราะข้างหลังเขาอะทำเป็นที่พักคนงาน
อาที่พักคนงานแล้วค่อนข้างแบบไม่ค่อยดูแล้วไม่งามตาเท่าที่ควรนะคะอันนั้นก็ต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
และประกอบกับว่า office เนี้ยใช้ตู้คอนเทนเนอร์มาทำ office
ใช่
มันก็เลยจะมีช่องว่างระหว่างตู้คอนเทนเนอร์กับพื้นดินน่ะค่ะ
ใช่
นะคะแล้วก็จะมีน้ำขังอยู่ใต้ office ซึ่งจริงๆน้ำขังเนี่ยไม่ดีนะคะ
ใช่ ครับ
ทำให้การเงินมีปัญหาค่ะดังนั้นเราก็เลยต้องแจ้งให้เขาอะก่อกำแพงเนาะก่อแบบเป็นปูน
ใช่ ก่ออิฐ
อิฐมา
ขึ้นไป
วางปิดไม่ให้เห็นแล้วก็ตั้งต้นไม้ให้ดูสวยงามตรงนั้นก็จะสามารถแก้ได้เหมือนกันค่ะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็คราวนี้เราเข้ามาใน office
อา
ค่ะ
เมื่อเข้ามาแล้วก็ สำรวจนะครับว่าตรงไหนที่
ค่ะ
จะมีปัญหา
อาอย่าง
สิ่งที่เราเห็นเลยอันดับแรกคืออะไรครับ
ก็คือเข้ามาปุ๊บเนี่ยโซนข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าลานเหม่งตึงนะคะในการที่เรารับเงินรับทองเนี่ยปรากฏว่าไฟเขาเสียค่ะเขาไฟเสียแล้วเขาไม่ได้เปิดไฟตลอดเวลาอันนี้เราก็ต้องแจ้งให้เขา
ครับ ครับ
ปรับไฟแม้กระทั่งปลั๊กไฟที่อยู่ที่พื้นเนาะ
ครับ
คือมันเดินไปแล้วเดินมามันอาจจะสะดุดได้คือตรงเนี้ยมันจะไม่สมควรก็คือต้องแจ้งให้เก็บงานให้เรียบร้อย
ครับ
เช่นเดียวกันกับที่ข้างๆก็จะเห็นเสา เนาะเสาคือ แง่เหลี่ยมของเสาเนี่ย
ครับ
เวลาคนที่นั่งโดนเนี่ยมันก็คือจะทำให้ทำงานมีปัญหาทำให้งานหนักงานเข้านะคะ
ครับอาจจะคิดไม่ค่อยออกมึนตื้ออะไรประมาณเนี้ย่นะครับ
ใช่ ใช ค่ะ อันนี้เราก็แจ้งเขาก็คือแนะนำว่าต้องทำแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ
ครับ
แล้วก็
ไฮไลต์อีกอันหนึ่งคืออะไรครับ
อือฮึอะไรคะพี่
ห้องน้ำครับ
อ๋อใช่
เราไปเจอห้องน้ำประตูห้องน้ำกับคนที่นั่ง office เนี่ยอยู่แนวห้องน้ำพอดีเลย
เหมือนกับติ้งต่างว่าเหมือนนั่งหน้าประตูห้องน้ำเลยอย่าง
เออประมาณนั้นใช่ครับ
คุยกันง่ายๆเลยนะคะ บังเอิญห้องน้ำตรงนั้นเป็นดาวดีด้วยสิคะนะมันก็เลยอื้อฮือห้องนี้เสียดายมากถ้าไปทำอย่างอื่นจะได้ดีกว่านี้เยอะเลย
อา ครับ ใช่
นะคะ
ถ้าเกิดเป็นผมผมจะเอาห้องน้ำไว้ข้างนอกดีกว่านะ
ใช่
แต่
จริงๆคือที่ถูกต้องห้องน้ำควรจะต้องอยู่สำหรับตู้คอนเทนเนอร์ห้องน้ำควรจะต้องอยู่นอกตู้คอนเทนเนอร์ถึงจะดี
ใช่
แต่บังเอิญว่าเขาทำไปแล้วเนาะ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ก็คือเขาเรียกว่าถือว่าเราไปช่วยกันนะคะก็คือจะปรับเปลี่ยนเท่าที่ระดับหนึ่งแล้วให้การเงินดีขึ้นแล้วก็ค่อยปรับให้
อา ใช่
full option เพิ่มมากขึ้น
ทีนี้เราก็ในเมื่อมันตรงกับห้องน้ำเราก็ให้หาฉาก
ค่ะใช่
มากั้นห้องน้ำเสีย
เป็นฉากหรือเป็นผ้าม่านมากั้นเพื่อปิดไม่ให้เห็น
ใช่ เพื่อไม่ให้มองเห็นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเราก็ต้องแก้ไปทีละ step อย่างงี้นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ บันได บันไดของเขา เขาเรียกว่าแบบเหมือนขึ้นภูเขาเลยไหมพี่
ใช่มันชันเกินไป
คือแบบเป็นบันไดที่ค่อนข้างชันมากนะคะ และบังเอิญว่าบันไดตรงนั้นน่ะเป็นตำแหน่งดาวดีด้วย แล้วก็ชันก็ทำให้งานของเขาอะ ที่งานที่เขามาจะเรียกว่าได้งานยาก
ใช่งานมันจะหนัก
ๆ งานหนัก งานยากๆกว่างานจะได้มาลำบากอะค่ะ
ใช่ครับ
นะคะ
ใช่
ตรงนั้นก็คือว่า แต่ตรงนั้นก็คือเราแจ้งเขาไว้แล้วล่ะ ในเบื้องต้นก็คือว่าถ้าหลังจากปรับอะไรเสร็จแล้ว และมีเงินมาแล้วก็ค่อยปรับตรงนั้นต่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เสร็จแล้วเราขึ้นไปชั้น2
ค่ะ
ชั้น2เนี่ยมันจะเป็นโซนห้องประชุมกับโต๊ะทำงาน
อาโต๊ะผู้บริหาร 2 ท่านนะคะ
นะครับ ครับ ครับ
ส่วน ของภรรยาเนี่ย ก็คือตรงนั้นดาวไม่ดี
ครับ
แล้วก็แจ้งว่าเปลี่ยนเสีย move
แล้วส่วน โต๊ะห้องประชุมเนี่ย ดูแล้วอะมันค่อนข้างใหญ่
ใช่
แล้วไปเอาโต๊ะทำงานของตัวเอง
อือฮึ
เล็กนิดเดียว
อ้อ ใช่ ห้องทำงานของเจ้าของนะคะ คือแบบลักษณะแบบเล็กมากเนาะ เขาเรียกว่าเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่เนาะ
ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยวมันบีบๆรีบๆลงไปอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือมันไม่เหมาะมันไม่
เออ ใช่
มันเขาเรียกว่ามันไม่สมส่วนกับพื้นที่แล้วก็
ใช่ค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารเนี่ย การห้องที่เรา บริหารเนี่ยมันต้องมีสัดส่วนที่เหมาะสม
ใช่ค่ะนะคะ
ทีเนี้ยเขาก็มองว่าเอาห้องประชุมมาเสียใหญ่เลย
อืม
ซึ่งเราก็แนะนำในเรื่องของการปรับ
อันนี้ก็ต้องปรั
ห้องประชุมใช่ครับ
บห้องผู้บริหารเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ
นะคะ แต่ที่สำคัญเลยที่นี่นะคะ คือโต๊ะทำงานของลูกค้านี่เรียกว่าสุดยอดเลย
ครับ
เขาเลือกสรรมาได้ดีมากๆนะคะ ก็คือว่าโต๊ะแบบเนี้ย
ใช่
แนะนำเลยว่าต้องเป็นโต๊ะสำหรับผู้บริหารโดยตรง ถูกหลัก
ใช่
ฮวงจุ้ยทุกอย่างเลย อันนี้คือแบบใช้ได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆอีกนะคะ
ครับ
ที่เราแนะนำแก้ไขกันไปในเบื้องต้น แล้วตอนนี้ก็คือลูกค้าอยู่ในกระบวนการกำลังแก้ไขอยู่ค่ะ
แล้ว
แล้วก็
แล้วเราก็แนะนำให้เอาเรือสำเภา
ใช่ๆ มีเรือสำเภาด้วย
อา เรือสำเภาฮะ
บังเอิญว่าลูกค้าให้เรือสำเภามาตอนที่เปิดบริษัทค่ะ และบังเอิญว่าเรือสำเภาหันหน้าผิด
อืม ใช่
นะคะ ปกติเนี่ยเรือสำเภาเขาจะต้องหันหน้า เขาเรียกว่าหันหน้าเข้าหา office
อา
แต่นี่หันหน้าออก หันหน้าออกก็เหมือนกับเรานำเงินออกอะค่ะ เงินออกไปจากบริษัทเนาะ
อา
นำเงินออก และที่สำคัญคือเขาได้เงินแบบทำบุญ เงินทำบุญแบบเหมือนกับที่เวลาเราไป พระบวช
งานอาใช่ๆ
งานบวชใช่ไหมที่เขาเป็นเงินที่เป็นผ้าที่ห่อๆอะค่ะ เยอะแยะเลย เขาก็มาใส่ไว้ในเรือสำเภาอะค่ะ อันนั้นก็ไม่ดีเหมือนกันนะคะ
เราก็แนะนำให้เขาเอาเงินนั้นน่ะไปทำบุญทำทานต่ออะไรเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ปรับทิศทางของเรือสำเภาใหม่
ใช่ค่ะก็ตั้งให้เรียบร้อย
เนาะ ครับ
นะคะ
อันนี้คือโดยองค์รวมเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่า office เนี้ย ควรที่จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างแต่ก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ
ใช่แล้วก็มี ค่ะก็เพียง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็
อือฮึ
ขึ้นอยู่ว่าเราแนะนำตรงนี้ถ้าเกิดมันดีขึ้นเราค่อยขยับขยาย
ใช่ค่ะ ถ้าสมมุติว่าท่านใดนะคะสนใจที่จะให้ทางเรานะคะเข้าไปจัดฮวงจุ้ยให้สามารถติดต่อมาได้นะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือเราจะแนะนำเป็น step 1 step 2
ใช่
step 1ก็คือที่คุณต้องการที่คุณจะต้องทำเลยนะคะ คือต้องทำก่อนเลย แล้วเราก็จะเข้าไปตรวจงาน step 2เมื่อคุณมีเงินเข้าบริษัทแล้ว step 2คุณจะต้องทำอะไรบ้าง เราก็จะแบ่งแยกให้ชัดเจนเลยใช่ไหมคะเพื่อความสบายใจบางครั้ง
ใช่ครับ ของเราเนี่ยคือเรา จะดูแลในเรื่องของการไปจัดเสร็จ เราต้องติดตามผลงานเราด้วย
ใช่อันนี้ก็คือเราแนะนำ
คือถ้าเกิดคิดว่าถ้าเกิดเราแนะนำไปแล้วแล้วไม่ทำตาม
เลย ไม่เกิดประโยชน์นะคะ
ไม่เกิดประโยชน์ครับ
ใช่
มันเหมือนกับ ความเชื่อที่มันมีข้อสงสัย
ใช่ค่ะ
คุณไม่ได้เชื่อ 100% มันก็จะมีข้อสงสัยจัดแล้วดีไหมนะ
ใช่
อะไรเงี้ย
เออใช่
จัดแล้วจะเป็นไปตามที่ซินแสเขาว่าไหมนะ
ใช่
อะไรเงี้ย
เลย
แล้วบางที จะจัดเนี่ย ก็เป็นการลักษณะ ไม่ได้คุยกันทั้งหมด
ใช่ค่ะ
สามีภรรยาไม่ได้ตกลงกันก่อนอะไรเงี้ยพอจะทำอันนี้มีความเชื่ออีกคนหนึ่งไม่มีความเชื่ออะไรเงี้ย
อา ใช่ อา ใช่ค่ะ
เวลาจัดไป มัน อย่างว่านะ50-50
อืมๆใช่ อันนี้ก็คือปกติแล้วเนี่ยเราจัดตามศาสตร์ที่แบบมีมามากกว่า2,000กว่าปีนะคะแล้วก็สังเกตว่าบริษัทใหญ่ๆที่เขาจัดกันอย่างเงี้ยเขาก็รุ่งเรืองกันตลอดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออันดับหนึ่งเลยคือขึ้นอยู่กับความเชื่อของคนที่จัดนะคะเหมือนกับว่าถ้าเรามีความที่จะเชื่อมั่นลงไปเชื่อมันอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยยังไงก็เห็นผลค่ะนะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีความรู้สึกว่าเอ๊ะจะจัดดีไม่ดีจัดแล้วมันจะได้หรือเปล่าอย่างงั้นแนะนำว่าไม่ต้องจัดดีกว่าค่ะ
ใช่ ครับ ใช่ครับ
นะคะอันนี้เราคุยกันตรงๆเลย
ครับ
อะฮะ งั้นวันนี้เราก็แนะนำคร่าวๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีลูกค้าท่านนี้เหมือนกันว่าจะเชิญไปดูบ้านเขาด้วย
ครับ ครับ
นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำมาเสนอในคลิปต่อไปแล้วกัน
ครับผม วันนี้ขอตัวก่อนครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารข้อมูลดีๆจากพวกเรานะคะ